สะกิดแล้วสะกิดแล้ว
อร่อยไหมคะน่ะอ้อย แล้วชายงาอย่างหล่อเลยอะงาสวยมาก
สะกิดแล้วสะกิดแล้ว
เจ๋งมากอะ ไม่เมื่อกี้พี่เราบอกเดี๋ยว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 ผมดูให้มันตรงนี้นะ
เรียนไหนพี่แค่วะ ตัวไหนพี่แค่ นะ ตัวไหน จำได้ ดูหางอะหางไม่มีพวงแล้ว
แค่หางไปหมดแล้ว
นี่ พี่แค่หูแหว่ง นี่พี่แค่หูแหว่ง
เหรอ แสบ อร่อยไหมคะน่ะอ้อย
ห่วงน้องมันน่าจะ
ผลักน้องเข้าข้างในเยอะ แล้วชายงาอย่างหล่อเลยอะงาสวยมาก
รวยเนี่ยมึง รวยรวยกาวตีนให้หน่อยที่ว่าอะไรคันกันมัน
มายอดชายมา มาดิมาดิ
ออกแม่นี่ออกแม่
มาเลยมาเลย
มาแล้วครับหลบเลยครับหลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้เลยครับหลบหลังต้นไม้เลย วิ่งใส่
เอาไปทางไหนเอาไปทางไหน
อย่าเสียงดังเสียงดังบุกเลยนะ
ไปทางไหน
จับเลยตายมึงจับเลยจับเลย จับเลย
หันมาพรวดทีเดียววิ่งใส่เลย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ